ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาดูวิธีการใช้ผลิตภัณฑ์ของ Jeunesse อย่างถูกวิธีนะคะ ผลิตภัณฑ์ของ Jeunesse นะคะ มีทั้งหมด ห้า ชิ้นด้วยกันนะคะ ได้แก่ตัวนี้นะคะ Shower Gel เนาะตัวแรก อันนี้ล้างหน้าได้อาบน้ำได้นะคะ แล้วก็จะเป็นตัวเซรั่มนะคะ คือตัวนี้ นี่นะคะ เซรั่ม แล้วก็จะเป็นตัวมอยเจอไรเซอร์เป็น day cream นะคะ แล้วก็จะเป็นตัว Night ดี เอ็น เอ Repair นะคะ คือ Night Cream นั่นเอง แล้วก็อีกตัวหนึ่งค่ะ เป็น Body Lotion ค่ะ โอเค วันนี้นะคะเราจะมาสาธิตวิธีการใช้สินค้าอย่างถูกวิธีนะ เพราะว่าบางท่านเนี่ยค่ะ เอ๊ะทำครั้งแรก เอ๊ะทำไมใช้ได้ผล ทำไมเอาเอาไปใช้เอง สามสี่ วัน เอ๊ะทำไมไม่เกิดผล จริงๆแล้วอยากจะบอกค่ะว่าจริงๆแล้วสินค้า Jeunesse ใช้ได้ผลค่ะ เพียงแต่ว่าจะต้องใช้อย่างถูกวิธีนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยเนาะ วิธีนะคะก็คือเริ่มจากการล้างหน้า ล้างหน้าเนี่ยเป็นพื้นฐาน คือว่าง่ายๆว่าเป็นหัวใจของการที่เราจะมีผิวที่มีสุขภาพดีเนาะ ขั้นแรกนะคะ ล้างหน้า เราจะล้างหน้าบนหน้าเปล่าๆหน้าแห้งๆอย่างนี้นะคะ ตัวนี้ค่ะ สามารถ cleansing พวกแบบว่ารองพื้น คือบางผู้หญิงบางท่านแต่งหน้าหนาๆ ตัวนี้ช่วยได้นะคะ วิธีการใช้นะคะ กดหนึ่งปั๊มนะคะ ใช้แค่ปั๊มเดียวนะคะ นะคะ แล้วก็แต้มเนาะ บนหน้าแห้งๆนะ อย่างนี้นะคะ เคล็ดลับนะคะ ก็คือเราต้องนวดนะคะ จนกว่าเจลจะแห้ง การนวดเนี่ยค่ะ จะเป็นการทำความสะอาดแบบล้ำลึกด้วยนะคะ แล้วก็ยังช่วยแบบว่ากระชับผิวด้วยนะตัวนี้ เนี่ยค่ะ เริ่มจากใช้สองมืออย่างนี้นะคะ ใช้แค่นิ้วกลางกับนิ้วนางเนาะ วางลงแบบนี้นะคะ เน้นตัวนี้ค่ะ จะช่วยลด เอ่อ บางท่านจะมีแบบว่าริ้วรอย คือเส้นลึกอะค่ะ บริเวณหน้าผาก เนี่ยค่ะ จะช่วยได้ นวดอย่างนี้นะคะ แล้วก็ถ้ามีร่องลึกเนี่ย ก็จะเน้นร่องลึกนิดนึงอะค่ะ นวดลงไปอย่างนี้นะคะ ตรงๆอย่างนี้เนาะ แล้วก็ส่วนแก้มนะคะ วนนะคะ ใช้สองมือนะคะ จากข้างล่างขึ้นข้างบนนะคะ แล้วก็จากข้างในออกข้างนอกอย่างนี้นะคะ จะเน้นบริเวณแบบว่า บางท่านอาจจะเป็นกังวลเรื่องแบบว่ามีร่องลึกเพราะว่าอายุมากขึ้นใช่ไหมคะ ผิวไม่กระชับตัวนี้ค่ะ ส่วนคางนะคะ ก็ใช้สองนิ้วอย่างนี้เหมือนกันวางลงไปแบบนี้นะคะ ตัวนี้ค่ะ จะช่วยในการของแบบผู้หญิงบางท่านแบบอยากจะหน้าเรียวเล็กเนาะ ผลิตภัณฑ์ของ Jeunesse ของเราค่ะ สามารถทำให้คุณผู้หญิงหรือคุณผู้ชายเนาะหน้ากระชับได้โดยไม่ต้องทำศัลยกรรมหรือไม่ต้องฉีดโบท็อกซ์ไม่ต้องเจ็บตัวด้วยนะคะ แต่ว่าระยะเวลานะคะ ต้องนวดจนกว่าเจลจะแห้งไปกับผิวเลยนะคะ นวดอย่างเบามือนะคะ บางท่านแบบกลัวไม่สะอาดเนาะ ก็จะแบบว่าทำแรงนิดนึง ทำเบาๆนะคะ สะอาดเหมือนกันนะ นี่นะคะ แล้วก็ยกขึ้นมานะคะ ตรงนี้เนาะ ส่วนส่วนใต้ตานะคะ บางท่านจะแบบมีริ้วรอยใต้ตาใช้แค่เฉพาะนิ้วนางนะคะ วนเบาๆแบบนี้ก่อนนะ แล้วก็วนเข้าใต้ตาอย่างนี้ค่ะ เอ่อ ต้องถูย้อนรอยเข้านะคะ เส้นใต้ตาเนี่ยจะได้แบบว่าจางลงเนาะ อย่าถูอย่างนี้นะ ถ้าถูอย่างนี้มาเดี๋ยวจะเยอะมากขึ้น บางท่านนะคะ การทำแบบนี้ค่ะ เป็นการทำความสะอาดแบบล้ำแบบล้ำลึกนะคะ ก็คือถ้าเกิดว่าใครที่หน้าแห้งนะคะ แนะนำให้ใช้เนี่ยสองครั้งต่อสัปดาห์พอนะคะ ในการนวดทำความสะอาดแบบล้ำลึกแบบนี้เนาะ แต่ถ้าใครหน้ามันผิวไม่ได้มีปัญหานะคะ สามารถทำได้ทุกวันเลยนะคะ ในตัวนี้ จมูกนะคะ วางลงไปแบบนี้นะคะ ก็จะเน้นตัวร่องจมูกนิดนึงนะคะ สิวเสี้ยนหรือสิวข้างจมูกตัวนี้ค่ะ จะได้หลุดออกไปด้วยเนาะ จมูกส่วนใหญ่เนี่ยจะเขาเรียกว่าไงนะ เอ่อ รูขุมขนจะกว้างเนาะ จะทำให้เกิดแบบว่าสิวเสี้ยนได้ง่ายค่ะ อาจจะดูเหมือนว่าปุ้มลงน้ำหนักเยอะนะคะ แต่จริงๆแล้วแค่แบบแค่วางมือแล้วก็ลากเบาๆนะคะ จะเนี่ยค่ะ จะสังเกตว่าตอนนี้ตอนแก้มเนี่ยเริ่มแห้งแล้วนะคะก็คือถ้าอยากให้หน้าแบบว่ามี V shape นะคะ ก็ลูบขึ้นมาเนาะ หลังจากที่เรา cleansing อย่างนั้นแล้ว ผลิตภัณฑ์ Jeunesse ของเราทุกตัวนะคะ มีตัว growth factor ทุกตัวนะคะ growth factor ของเราเนี่ยทำมาจากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ สินค้าของเราทุกชิ้นนะคะ ผ่านการรับรองจาก อย.มากว่า แปดสิบสอง ประเทศทั่วโลกนะคะ เพราะฉะนั้นมั่นใจได้ถึงความปลอดภัยค่ะ ตัวนี้เนาะ อ่า จะสังเกตนะหน้าเริ่มแห้งแล้ว เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ถ้าเกิดว่าร่อง ร่อง ร่องเยอะนิดนึงก็แบบว่าใช้ในการคลี่ออกนะคะ แล้วก็ยกขึ้นอย่างนี้เนาะ ทำเบาๆนะคะ ค่อยๆทำนะคะ บางท่านอาจจะรู้สึกเหมือนแบบว่า เอ๊ะ ทำไมต้องพิถีพิถันขนาดนี้ด้วย เออ ผู้อยากจะบอกค่ะว่าสละเวลาประมาณสัก สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะคะ ในการดูแลผิวหน้า และเดี๋ยวคุณจะเห็นถึงความแตกต่างและประกันได้เลยค่ะ เนี่ยค่ะ อ่า เนี่ยแห้งแล้ว เคล็ดลับนะคะ ต้องนวดจนกว่าเจลจะแห้งไปกับผิวหน้านะคะ อันนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าบางท่านหน้าเล็กอย่างเงี้ยค่ะ เจลอาจจะเหลือเนาะ ใช้วิธีการถ้าเหลือค่ะ เอามาทาตรงคอแล้วก็ลูบขึ้นอย่างนี้ได้ด้วยนะคะ ค่อยๆลูบขึ้นนะคะ ไม่ต้องแรงนะ เสร็จแล้วถ้าเกิดเหลืออีกอย่างเงี้ยค่ะ เราสามารถแบบบางท่านอยากจะไปงานอยากจะมีผิวกายที่ขาวใสอะค่ะ ก็เอาเจลอย่างเงี้ยค่ะ ทาลงไปบนแขนนะคะ อย่างนี้นะคะ แห้งๆอย่างเงี้ยค่ะ ลูบอย่างเงี้ยค่ะ ได้เลยบนผิวแห้ง เสร็จแล้วก็ค่อยไปอาบน้ำฟอก เอ่อ ไม่ต้องฟอกสบู่แล้วนะคะ คืออาบน้ำตามปกติได้เลย อ่า ตัวนี้นะคะ จะสังเกตแล้วเนี่ย แห้งละ คราวนี้เนี่ย เดี๋ยวเราจะให้แบบไปล้างหน้าแป๊บนึงนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ แบบของเราก็ล้างหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ คราวนี้เรามาดูกันเนาะว่าละเออเขาเรียกว่าเจลของเราอะค่ะ จะทำความสะอาดได้ล้ำลึกขนาดไหน อันนี้นะคะเป็นสำลีที่ชุบโทนเนอร์เรียบร้อยแล้วเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกัน เห็นนะคะ ว่าสามารถ cleansing ได้หมดเลยในตัวนี้เนาะ โอเค ต่อไปนะคะ เดี๋ยวปุ้นจะสาธิตเนาะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะทำหน้าให้แค่ครึ่งเดียวเนาะ เราจะได้เห็น before after กันอย่างชัดเจนเลยนะคะ ว่า Product ของเราอะค่ะ สามารถเห็นผลได้ตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้ เห็นผลภายใน สิบ นาทีนะคะ หลังจากที่เราล้างหน้าเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเราจะใช้ตัวแรกเลยนะคะ ก็คือตัวเซรั่มนะคะ ตัวนี้นะคะ เซรั่มของเราตัวนี้ค่ะ อันนี้เป็นลิขสิทธิ์เฉพาะ Jeunesse นะคะ อันนี้ค่ะ มีสารที่เรียกว่า growth factor ค่ะ มากถึง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลย ใน growth factor นี้ประกอบด้วยอะไรบ้างนะคะ จะประกอบไปด้วยคอลลาเจน อิลาสติน แล้วก็โปรตีนที่ผิวต้องการนะคะ วิธีการใช้นะคะ ใช้กดมาหนึ่งปั๊มพอนะคะ อย่างนี้นะคะ เวลาเริ่มนะคะ ปกติเซรั่มถ้าที่อื่นเราจะทากันแต้มๆอย่างนี้ใช่ไหมคะ เราไม่ใช้อย่างนั้นนะคะ เราจะค่อยๆแตะ อย่างนี้นะคะ นิดเดียวพอนะคะ เริ่มจากที่ตาก่อนนะ ใช้นิ้วนางนะคะ การที่เราวนวนเซรั่มนิดนึงอะค่ะ เพราะว่าความร้อนจากมือเราอะค่ะ จะช่วยเอ่อกระตุ้นแล้วก็ส่งให้เนื้อครีมอะค่ะ ซึมซาบเร็วนิดนึงอะค่ะ เวลาทาใจเย็นๆแล้วก็เบาๆนะคะ ทานะคะ ย้อนรอยอย่างนี้เข้าไปนะคะ ถ้าเกิดว่าริ้วรอยเอ่อร่องลึกนะคะ ให้ทารอบแรกก่อนเนาะ แล้วก็รอบที่สองค่อยมาซ้ำนะคะ เทคนิคเหมือนกันค่ะ ถ้าอยากจะให้สินค้าเห็นผลเนี่ยค่ะ เร็วนะคะ ทาจนกว่ามันจะแห้งค่ะ แต่ทาแบบเบามือนะคะ นะคะ ก็ตรงแก้มเนาะ ถ้าเกิดว่าเอ่อมีอายุเยอะหน่อยหรือว่าอาจจะอายุน้อยแต่ว่ามีเอ่อร่องลึกเริ่มมาแล้วเนี่ยค่ะ ให้เกลี่ยออกอย่างนี้นะคะ อย่างนี้นะคะ นี่นะคะ แล้วก็ ทำเหมือนกันค่ะจนกว่าจะแห้งไปกับผิวหน้าเลยนะคะ ทำเบาๆนะคะ เวลานวดเนี่ยค่ะมันจะช่วยกระตุ้น ต่อมน้ำเหลืองด้วยอะค่ะทำให้ระบบไหลเวียนของเราอะค่ะดีขึ้นสามารถถ่ายเทของเสียที่ค้างสะสมเหตุผลที่บางท่านเนี่ยตาบวมตุ่ยเป็นเพราะอะไรเป็นเพราะน้ำเหลืองไม่ดีอะค่ะมันจะสะสมถ้าเกิดเรานวดกระตุ้นเบาๆเนี่ยค่ะมันจะช่วยให้เราเนี่ยค่ะถ่ายเทได้แล้วก็ตาก็จะลดอาการบวมลงนะคะ นี่ไม่ทำให้ดูครึ่งหน้าเนาะ ค่อยๆนวดนะคะไม่ต้องแรง อาจจะดูเหมือนแรงนะแต่จริงๆไม่แรงเลย ทำเบาๆค่ะ จะเห็นใช่ไหมคะว่าใช้ข้างหน้าแล้วเนี่ยค่ะก็ยังจะแบบยังเหลืออยู่นะในตรงนี้ แล้วก็ถ้าเกิดใครที่มีริ้วรอยร่องหน้าผากนี้นะคะให้ลูบเข้าอย่างนี้ก่อนนะคะแบบเมื่อกี้ค่ะลูบย้อนรอยก่อนนะ เนี่ยค่ะ ลูบย้อนรอยก่อนค่ะ เสร็จแล้วถ้าอยากจะให้หน้ากระชับและตึงนะคะก็ค่อยๆลูบขึ้นค่ะ ทำเบาๆนะคะ เอ่อจะต้องบอกก่อนนะคะว่าผลิตภัณฑ์ของเราอะค่ะเมื่อใช้แล้วอะค่ะมันจะเป็นการที่ดีท็อกพิษหรือดีท็อกของเสียนะคะออกมาเพราะฉะนั้นเนี่ยบางท่านเนี่ยใช้ไปอาจจะเป็นอาทิตย์แรกหรือสองอาทิตย์หรือสามอาทิตย์แรกเนี่ยค่ะอาจจะมีผดขึ้นสิวขึ้นเยอะขึ้นบ้างหรือว่าฝ้ากระจุดด่างดำไม่ต้องตกใจนะคะเป็นเรื่องปกตินะคะเนื่องจากอะไรเนื่องจากการทำงานของเราค่ะของเราเนี่ยเป็น Human Growth Factor นะคะ มันจะลงไปทำงานโดยการกระตุ้นให้ร่างกายค่ะสร้างคอลลาเจนและอิลาสตินนะคะเท่ากับเป็นการสร้างผิวใหม่อะค่ะทำให้ผิวเนี่ยซ่อมแซมตัวเองเมื่อผิวซ่อมแซมตัวเองเกิดอะไรขึ้น มันจะเข้าไปสร้างผิวชั้นในใหม่นะคะและจะค่อยๆผลัก ไม่ว่าจะเป็นของเสียตามชั้นต่างๆที่ผิวชั้นลึกค่ะที่คล้ำเสียสะสมมานานบางคนอาจจะเป็นฝ้ากระจุดด่างดำที่แบบสะสมมาลึกๆนะคะหรือว่าบางท่านเนี้ยค่ะ อาจจะเขาเรียกว่าไงนะคะ อาจจะมีแบบว่าฝ้ากระจุดด่างดำลึกๆใช่ไหมคะบางทีก็จะเป็นสิวขึ้น อย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าอะไรมันอุดตันสะสมพอมันอุดตันสะสมเนี่ยค่ะมันจะค่อยๆเนาะค่อยๆผลักออกมาค่ะค่อยๆผลักออกมา เพราะฉะนั้นไม่ต้องตกใจนะคะบางท่านแบบอุ๊ยทำไมใช้แล้วแบบทำไมสิวขึ้นทำไมเป็นอย่างนี้มันเป็นการดีท็อกผิวนะคะเมื่อ ของเราค่ะดีท็อกของเสียออกมาหมดแล้วค่ะมันจะเผยผิวใหม่ที่เป็นผิวที่มีสุขภาพดีอย่างแท้จริงนะคะ อันนี้จะเห็นนะคะว่าเนี่ยค่ะเซรั่มเริ่มแห้งแล้วเนาะ อ่า เนี่ยค่ะ แห้ง ต่อไปนะคะ เมื่อเซรั่มแห้งแล้วใช่ไหมคะ เราก็จะใช้เป็น day cream นะคะ ถ้าเป็นตอนเช้าเนาะ เราก็จะใช้ day cream นะคะ ถ้าเป็นตอนกลางคืนเราก็จะใช้ night cream ค่ะ เอ่อ day cream ของเรามี เอส พี เอฟ นะคะ สามสิบ นะคะ อันนี้คือจะปกป้องกันแดดถึง สามสิบ เท่าเลย กันได้ทั้งรังสี ยู วี เอ แล้วก็รังสี ยู วี บี นะคะ ในตัวนี้ บางท่านชอบบอกว่า เอ๊ะ นั่งในห้องแอร์ นั่งทำงานออฟฟิศ ไม่ค่อยได้โดนแดดหรอก จริงๆแล้วพวกเอ่อหลอดฟลูออเรสเซนต์นะคะ หรือว่าหน้าจอคอมพิวเตอร์เนี่ยค่ะ ก็สามารถทำให้ผิวเราเนี่ยค่ะ เสื่อมสภาพลงได้เหมือนกันนะคะ แต่ตัวนี้ค่ะจะเป็นสารกันแดดปกป้องสองชั้น ตัวแรกจะเป็นตัวไทเทเนียมไดออกไซด์นะคะ ส่วนตัวที่สองเนี่ยได้มาจากธรรมชาติก็คือสาหร่ายทะเลน้ำลึกเนาะตัวนี้ เนี่ยค่ะ ก็กดมา ใช้เท่านี้พอนะคะ ไม่ต้องเยอะนะคะ ค่อยๆแต้มลงไปอย่างนี้ก่อนนะคะ วิธีการใช้นะ เราใช้สองนิ้วอย่างนี้นะคะ ค่อยๆกดลงไปให้ให้ให้เดย์ซึม การกดเนี่ยค่ะ กดก่อนนะคะ ช่วงแรก เพื่ออะไร เพื่อผลักให้ครีมเนี่ยค่ะ เข้าสู่ผิวชั้นลึกค่ะ ถ้าเราไม่กดแล้วเรานวดเลยเนี่ย มันจะอยู่แค่ผิวชั้นบนๆค่ะ มันไม่ได้ลงลึกเนาะตัวนี้ อ่า เห็นไหมคะ กดแหละ ค่ะ กดแบบเบาๆนะคะ เริ่มจากที่ตานะ แล้วก็ค่อยๆ เอ่อ ตัวเดย์ของเราค่ะ ใช้ได้ทั้งรอบดวงตานะคะ อ่อนโยนมากๆนะคะ ตัวนี้ แล้วสำหรับใครที่หน้าแห้งมากๆนะคะ สามารถใช้เดย์ตัวนี้ค่ะ ได้ทั้งกลางวันและกลางคืนเลยนะคะ ตัวนี้ เห็นไหมคะ วิธีการทานะคะ ก็เหมือนกัน ค่อยๆลูบนะคะ ลูบอย่างเบาๆมือก็พอค่ะ ถ้ามีร่องเส้นร่องลึกนะคะ ให้นี่เข้าไปด้วยนะคะ บางท่านเนี่ยชอบขมวดคิ้ว ก็จะมีเส้นอย่างเงี้ย ระหว่างคิ้วนะคะ เราก็ใช้วิธีการอย่างนี้นะคะ ค่อยๆลูบขึ้นอย่างนี้เนาะ ค่อยๆค่ะ เคล็ดลับเหมือนกันค่ะ นวดจนกว่าเจลจะแห้งค่ะ นวดจนกว่าครีมจะซึมนะคะ กระแห้งไปเลยอะค่ะ ของเราตัวนี้นะคะ ไม่ต้อง เอ่อ ไม่ต้องกลัวนะคะ ไม่มีส่วนผสมของน้ำมันนะคะ แล้วก็ไม่ใส่สารกันบูดด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นใช้เดย์ของเราแล้วจะไม่ก่อให้เกิดสิวอุดตันนะคะ แต่สาเหตุที่บางท่านอาจจะสิวขึ้นเป็นเพราะว่ามันดีท็อกผิวนะคะ ดีท็อกของเสียที่มันอยู่ลึกๆใต้ชั้นผิวหนังของเราอะค่ะ ขึ้นมา บางท่านบอกว่าเออผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ จะช่วยอะไรได้บ้าง ลดเลือนริ้วรอยนะคะ ล่องลึกฝ้ากระจุดด่างดำนะคะ ริ้วจางๆ มุมรอบปาก และทำให้หน้าเนี่ยค่ะเรียวแล้วก็ยกกระชับขึ้นด้วยนะคะ แล้วนอกจากนั้นยังช่วยกระชับรูขุมขนได้ด้วย บางท่านจะรู้สึกเหมือนแบบว่าพอใช้ระยะแรกๆนะคะ อาจจะมีความรู้สึกว่า เอ้ยทำไมรูขุมขนมันถึงกว้างขึ้น ไม่ต้องตกใจนะคะ เพราะปกติค่ะ ผลิตภัณฑ์ทั่วๆไปค่ะ เป็นแค่รูรูขุมขนมันจะลึก มันจะเป็นอย่างนี้นะคะ ลึกลงเนาะ แคบ นึกออกนะ ดูนะคะ แคบแต่ว่าลึก แต่ว่า Product ของเราอะค่ะ จะค่อยๆทำให้ผิว ทำให้รูขุมขนนะคะกว้าง กว้างอย่างนี้นะคะ กว้างแล้วจะค่อยๆ ตื้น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 ขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ จนในที่สุดเนี่ยค่ะ รูขุมขนจะเล็ก และจนมองด้วยตาเปล่าเนี่ยแทบจะไม่เห็นรูขุมขนเลย ในตัวนี้นะ นะคะ อ่า สังเกตได้นะ แห้งละ เริ่มแห้งละ เนี่ยค่ะ ค่อยๆนวดค่ะ ก็ถือว่าเป็นการแบบว่ามัสซาจผ่อนคลายตัวเองไปด้วยนะคะ ตัวนี้ เสร็จแล้วเดี๋ยวอีกเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่า ผลลัพธ์เป็นยังไงบ้างนะคะ แล้วก็อันนี้คือการใช้ day เนาะ แต่ถ้าเป็นตอนกลางคืนทำยังไงล่ะ ตอนกลางคืนก็เป็น night นะคะ night ของเราอะค่ะ ทาบางๆก็พอนะคะ night ของเราเนี่ยเป็นแบบ ดี เอ็น เอ repair เลย ก็คือจะเข้าไปฟื้นฟูแล้วก็ซ่อมแซมนะคะ ในขณะที่เราหลับเนาะ ลึกถึงต้นตอสาเหตุของปัญหากันเลยทีเดียวนะคะ วิธีการใช้ night นะคะ เราจะมีช้อนมาให้ด้วยนะคะ พยายามอย่าใช้นิ้ว จิ้มไปในกระปุกนะคะ เพราะว่านิ้วเราอะค่ะ จะมีพวกแบคทีเรียนะคะ แล้วก็สิ่งสกปรก คือบางทีเรารู้สึกว่า เอ๊ะ เราล้างมือสะอาดแล้วนะ แต่อากาศหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เผลอไปจับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้ใช้ช้อนนะคะ ของเราจะมีช้อนมาให้ ใช้ช้อนแตะนะคะ ลงไปที่นิ้วเนาะ แล้วก็ใช้แค่บางๆพอค่ะ ตัวนี้ค่ะ แล้วก็ทาค่ะ ค่อยๆทานะคะ ตัวนี้ วิธีการใช้ night ให้ได้ประสิทธิภาพนะคะ ให้ทา night เนี่ยค่ะ ตอนจะนอนจริงๆค่ะ เช่น ถ้าปกติเราอาบน้ำตอนสามทุ่ม แต่เราจะนอนเที่ยงคืน สามทุ่มอาบน้ำเสร็จปุ๊บเนี่ย ก็ยังไม่ต้องทา night ทาเซรั่มก่อนได้ แล้วก็ส่วน night อะค่ะ จะทาตอนที่เราใกล้จะนอนแล้วทาเสร็จปุ๊บก็ปิดไฟแล้วก็นอนได้ทันทีเลยนะคะ เท่ากับว่ามันจะได้พักผ่อนผิวหรือว่าจะได้ฟื้นฟูผิวได้อย่างเต็มที่เลยในตัวนี้ค่ะ แล้วก็ตัวต่อไปที่ปุ้ยจะพูดถึงขาดไม่ได้เลยนะคะ คือ body lotion อ่า ตัวนี้ค่ะทำให้ผู้หญิงทั้งหลายเนี่ยค่ะ ผิวขาวใสแล้วก็กระชับด้วย นอกจากนั้นนะคะ body lotion ของเรานะคะ ตัวนี้นะคะยังจะมีส่วนผสมของ เอส พี เอฟ ยี่สิบ ด้วยนะคะ ตัวนี้วิธีการใช้ค่ะ ใช้ทั้งเช้าและเย็นเลยนะคะ ก็คืออาบน้ำเนี่ยด้วย shower gel จะอาบน้ำโดยการใช้ ถ้าอาบน้ำแบบปกตินะคะ ก็คือใช้ฟองน้ำเนาะ แล้วก็ใช้บอไอ shower gel ค่ะ หนึ่งปั๊มพอ แล้วก็ถูให้เกิดฟอง แล้วก็ทาได้ปกติเลย แต่ว่าถ้าอยากจะออกงานพิเศษหน่อย รู้สึกอยาก เอ้ย ช่วงนี้อยากบำรุงผิวอะค่ะ อยากให้ผิวกายผ่องใสขาวใส ใช้บนตัวแห้งๆค่ะ กดมาแล้วก็ใช้บนตัวแห้งๆ ค่อยๆถูอย่างเงี้ยค่ะ จนกว่าเจลจะแห้ง แล้วก็อาบน้ำ